ลดแล้วก็เพิ่ม ลดแล้วก็เพิ่ม อย่างนี้เรียกว่าโยโย่หรือเปล่านะ การลดน้ำหนักอาจจะไม่ใช่เรื่องยากนะคะ แต่การที่ลดไปได้แล้วน้ำหนักก็กลับมาเพิ่มขึ้นอีก แล้วเราก็ต้องกลับมาลดอีก แล้วน้ำหนักก็เพิ่มอีก แบบนี้เรียกว่าโยโย่ค่ะ การโยโย่นะคะ ก็คือการที่เราลดน้ำหนักผิดวิธีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกินยาลดน้ำหนัก การกินน้อย หรือการอดอาหารนะคะ เลยทำให้ระบบเผาผลาญของเราแย่ลงค่ะ อย่างเช่นเราเคยเผาผลาญได้วันละ สองพัน แคลอรี่นะคะ แต่เมื่อเราลดน้ำหนักทำให้ระบบเผาผลาญเราแย่ลง เหลือเพียงวันละ หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่เท่านั้นเองแล้ววันหนึ่งที่เรากลับมากินเหมือนเดิมนะคะ สองพัน แคลอรี่ ร่างกายเราไม่สามารถที่จะเผาผลาญได้เท่าเดิมแล้วค่ะ ส่วนเกิน แปดร้อย แคลอรี่นะคะ ก็จะสะสมจนกลายเป็นน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ วิธีสังเกตว่าระบบเผาผลาญเราแย่ลงไหมนะคะ ซึ่งเป็นไซน์สัญญาณของการโยโย่นั่นเองก็คือเรากินเหมือนเดิมค่ะ แต่น้ำหนักขึ้นง่ายมากเลยนะคะ และเมื่อขึ้นง่ายแล้วก็ลดยากค่ะ ลดแล้วก็ไม่ลดต่ออีก นั่นก็หมายความว่านะคะ เราอาจจะเคยกินแบบนี้ แต่น้ำหนักเราไม่ได้ขึ้นเร็วเท่านี้นะคะแต่ตอนนี้ขึ้นปรูดปราดเลยนะคะ เมื่อขึ้นแล้วนะคะ ก็ลงยากมากคุมอาหารดีแล้วนะคะ แต่น้ำหนักก็ไม่ลดค่ะ แล้วเมื่อลดลงไปได้นิดนึงนะคะ เช่นสักสองกิโลก็ไม่สามารถลดต่อได้นั่นเองค่ะ เนี่ยแหละค่ะ สามสัญญาณง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเรามีอาการแบบนี้นะคะ แปลว่าระบบเผาผลาญเราเริ่มแย่แล้วนะคะ ต้องมาแก้ไขกันค่ะ ซึ่งการป้องกันไม่ให้เราโยโย่นะคะ หนึ่งนะคะ เราจะต้องกินโปรตีนให้เพียงพอค่ะ ซึ่งโปรตีนเนี่ยจะเป็นตัวที่สร้างมวลกล้ามเนื้อให้ร่างกายเรานะคะ เมื่อมวลกล้ามเนื้อเราเยอะ เราก็จะมีระบบการเผาผลาญที่ดีขึ้นค่ะ แต่เมื่อเวลาเราลดน้ำหนักเนี่ย ถ้าหากเรากินโปรตีนน้อยเกินไปนะคะ มวลกล้ามเนื้อก็จะถูกดึงไปใช้ค่ะ เลยทำให้มวลกล้ามเนื้อของเราลดลงนั่นเอง ระบบเผาผลาญเราก็เลยแย่ลงค่ะ ซึ่งโปรตีนที่ควรทานนะคะ อย่างน้อยๆเลยก็ต้องเท่ากับน้ำหนักตัวค่ะ อย่างเช่น ถ้าเราเป็นคนน้ำหนัก แปดสิบ กิโลนะคะ ก็ต้องกินโปรตีน แปดสิบ กรัม ถ้าเทียบเป็นอกไก่นะคะ ก็ประมาณครึ่งกิโลค่ะ ดังนั้นนะคะ เราต้องกลับมากินโปรตีนให้เยอะขึ้นในระหว่างลดน้ำหนักค่ะ เพื่อไม่ให้สูญเสียมวลกล้ามเนื้อค่ะ ข้อที่สองที่ควรต้องป้องกันเลยนะคะ ก็คืออย่ากินน้อยจนเกินไปค่ะ หลายๆคนนะคะ เวลาเราจะลดน้ำหนักเนี่ย เราก็มักจะกังวลนะคะ ว่าถ้าเกิดกินเยอะเดี๋ยวร่างกายจะเก็บนะคะ ก็เลยกินน้อยค่ะ แต่การกินน้อยของเราเนี่ยแหละค่ะ บางครั้งมันน้อยจนเกินไปนะคะ ขอแนะนำนะคะว่าวันหนึ่งต้องไม่ต่ำกว่า แปดร้อย แคลอรี่ค่ะ สมมุติตอนเช้าเรากินโจ๊กหมูหนึ่งชาม มื้อกลางวันเราอาจจะกินเกาเหลาลูกชิ้นปลานะคะ และมื้อเย็นเราก็กินสลัดนะคะ รวมๆแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราจะกินแค่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย แคลเท่านั้นเอง แบบนี้เรียกว่าต่ำเกินไปนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจะต้องกินไม่ต่ำกว่า แปด ดร้อย แคลอรี่ค่ะ เพื่อให้อวัยวะของเราเนี่ยทำงานได้เป็นปกติค่ะ ถ้าหากว่าเรากินน้อยเกินไปนะคะ ร่างกายก็จะคิดว่าเราอยู่ในสภาวะอดอยาก ก็จะประหยัดพลังงานค่ะ เลยทำให้ระบบเผาผลาญเราแย่ลง เราทำแบบนี้ไปนานๆนะคะ ระบบเผาผลาญเราก็จะแย่ลงแบบนี้ไปถาวรเลยค่ะ และถ้าหากเรานะคะลดน้ำหนักไปได้แล้วนะคะ และเราไม่อยากกลับมาโยโย่อีก สิ่งสำคัญเลยคือต้องให้ระยะเวลานะคะ ในการปรับตัวกับร่างกายค่ะนะคะ ร่างกายเรานะคะจะมีการทำงานแบบมีหน่วยความจำเล็กๆนะคะ เหมือน memory นั่นเอง เพื่อจดจำค่าข้อมูลต่างๆของร่างกายไว้ อย่างเช่นนะคะ ถ้าหากเราหนัก แปดสิบ และเราก็ลดลงมาได้แล้วเหลือ ห้าสิบ กิโล เมื่อลดได้แล้วปุ๊บนะคะ คนส่วนใหญ่มักจะดีใจนะคะ แล้วก็หยุดทันทีนะคะ กลับไปกินเหมือนเดิม ใช้ชีวิตเหมือนเดิม ร่างกายนะคะ ยังปรับตัวไม่เสร็จ ยังไม่สามารถจดจำค่าใหม่ได้นะคะ ก็จะยังคงมีค่าข้อมูลเดิมๆอยู่ ดังนั้นร่างกายก็จะพยายามให้น้ำหนักกลับไปที่ แปดสิบ เท่าเดิมค่ะ เราจะต้องให้ระยะเวลากับร่างกายในการปรับตัวคือ สามถึงหก เดือนนะคะ แล้วค่อยกลับไปกินได้ปกตินั่นเองค่ะถ้าหากใครนะคะที่มีอาการโยโย่เกิดขึ้นแล้วไม่ต้องตกใจไปนะคะ ขอให้ติดตามคลิปของเราไปเรื่อยๆนะคะ ยุ้ยจะมีวิธีแก้ไขให้ในคลิปถัดๆไปค่ะ